ลูกชิ้นปลาเหนียวหนึบอร่อยเคล็ดลับที่แม่ค้าส่งต่อค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีเคล็ดลับเราจะเก็บปลากรายของเรายังไงใช้ได้นาน บางทีเราซื้อมาเนาะเราคิดไม่ออกค่ะว่าเราอะจะทำเมนูอะไร แต่ว่าพอดีเห็นเจอก็ซื้อมาก่อน การเก็บด้วยวิธีนี้สามารถเก็บไว้ได้สามวันเลยค่ะ ให้เพื่อนนะหลังจากที่เราซื้อมาแล้วอะให้เรานำปลาค่ะ ไปใส่ช่องแช่แข็งนะ ช่องฟิตค่ะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เนื้อปลามีความเย็น ให้มีความเย็นจัดแต่ไม่เกาะเป็นน้ำแข็งนะคะ เราอยากให้เนื้อปลาของเราเกาะเป็นน้ำแข็งค่ะ ให้แค่เย็นจัดพอตอนนี้คือเย็นมากเลย อุ๋ยก็นำไปแช่ตู้เย็นมาเรียบร้อยละ ให้เราทำแบบนี้ค่ะ หากล่องนะ แล้วใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ แล้วให้เราโปะด้วยน้ำแข็งค่ะ การเก็บด้วยวิธีนี้จะทำให้เนื้อปลาของเรานะ ไม่คืนตัวเวลาเรานำมาทำกับเมนูแล้วจะทำให้เหนียวค่ะ แต่ถ้าเรานำไปใส่ในช่องแช่แข็งหรือช่องฟิตจนเนื้อปลาของเราอ่ะเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะ มันจะทำให้เวลาเราอะตีอ่ะจะตียากมากแล้วจะทำให้เนื้อปลาของเราไม่เหนียวค่ะ ดังนั้นเราอยากให้เนื้อปลาของเรานะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปเลยค่ะ ให้ท่วมเลยนะ ให้มิดเลยแหละ แต่ถ้าเกิดใครนะที่ซื้อน้ำแข็งก็ให้ใช้เป็นน้ำแข็งบดก็จะดีค่ะ เพราะว่าน้ำแข็งบดก็จะให้ความเย็นที่แบบทั่วถึงดีนะ ไม่มีเราก็ใช้น้ำแข็งที่เราทำไว้ทานเองอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้ท่วมแบบนี้ แล้วใช้เกลือโรยค่ะ เกลือจะเป็นตัวช่วยยืดหรือว่าทำให้น้ำแข็งของเราละลายช้าลงค่ะ โรยเกลือลงไปเลยแบบนี้ เพื่อให้น้ำแข็งเราละลายช้านะ แล้วให้เราค่ะปิดฝาแล้วใส่ช่องแช่เย็นค่ะ ช่องแช่เย็นธรรมดานะ ไม่ใช่ช่องฟิตนะ นี่เลยค่ะ สามารถเก็บไว้ได้ถึงสามวันเลยค่ะ แล้วคุณภาพของเนื้อปลาก็ยังคงเดิมค่ะ สำหรับในทุกๆวันค่ะ ถ้าเกิดน้ำแข็งเขาละลายนะ เป็นน้ำแบบนี้ค่ะ ให้เราเทน้ำออกแล้วเติมน้ำแข็งลงไปนะ นี่ค่ะ เขาก็จะละลายเนาะ เราจะต้องหมั่นดูอย่าให้น้ำแข็งขาดค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำแข็งลงไปเลยแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นหมั่นดูค่ะ ให้ครบสามวันก่อนที่เราจะนำมาใช้ อย่าให้น้ำแข็งขาดนะคะ วิธีที่สองสำหรับใครที่คิดออกแล้วว่าเราจะนำปลากรายมาทำอะไรค่ะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ ให้เรานำปลากรายนะ มาทำรูปเป็นลูกชิ้นเลยค่ะ จะสามารถเก็บไว้ได้ถึงสองอาทิตย์เลยค่ะ แต่ก็ต้องมีวิธีการเก็บเหมือนกันนะ หลังจากที่เราทำขึ้นมาแล้ว ถ้าเราเก็บไม่ดีก็เก็บได้ไม่ถึงสองอาทิตย์เช่นเดียวกันค่ะ และวันนี้อุ๋ยก็เลยนำเคล็ดลับและวิธีการตีปลากรายของเรายังไงให้เหนียวหนึบและอร่อยค่ะ เคล็ดลับนี้แม่ค้าเลยค่ะ แม่ค้าบอกมาเพราะอุ๋ยก็มีความสงสัยว่าทำไมแม่ค้าร้านนี้ปลากรายเขาถึงได้เหนียวหนึบแล้วอร่อยมาก ก็เลยได้สอบถามเขาเขาบอกมาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เคล็ดลับปลากรายเนาะลูกชิ้นปลากรายเหนียวแล้วหนึบแล้วอร่อยค่ะ เกลือค่ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะ และนี่เลยค่ะ ผงชูรส สำหรับผงชูรสใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะ ตัดส่วนของผงชูรสออกได้เลยค่ะ แต่นี่คือแม่ค้าบอกมาเลยค่ะ แล้วก็รากผักชีสี่ต้นนะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เรานำพริกไทยค่ะ มาตำเลยค่ะ ให้ใช้เป็นพริกไทยเม็ดนะ เราจะไม่ใช้พริกไทยป่นนะคะ แล้วให้เราค่ะนำไปโขลกเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เราโขลกพริกไทยจนละเอียดค่ะ แล้วใส่รากผักชีค่ะ ส่วนของรากผักชีนะ อุ๋ยก็จะนำไปซอยค่ะ เวลาตำจะได้ตำง่ายขึ้นนะคะ แล้ว แล้วโขลกเลยค่ะ หลังจากที่เราโขลกส่วนของพริกไทยแล้วก็รากผักชีเรียบร้อยแล้วนะ ให้เรา ใส่ค่ะ เนื้อปลากายลงไปเลยค่ะ วันนี้อุ๋ยใช้ปลากายครึ่งกิโลนะ แล้วเดี๋ยวเราจะตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราโขลกจนเข้ากันเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ให้เราเตรียมชามนะ แล้วนำเกลือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไป ให้เราใส่น้ำค่ะ สี่ช้อนค่ะ แล้วคนให้ละลายเลยค่ะ สำหรับใครไม่ทานผงชูรสไม่ต้องใส่นะ อุ้ยก็จะไม่ได้ใส่ <laughs> นี่เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะ เราก็เตรียมกระมังเลยค่ะ สำหรับเกลือนะ ก็ให้ใช้เป็นเกลือสมุทรค่ะ ที่เราซื้อได้ทั่วไปเนาะตามท้องตลาดค่ะ สำหรับเกลือที่อุ๋ยบอกก็คือเกลือที่เราเป็นเกลือแกงทั่วไปแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เรานำ เนื้อปลาของเรานะ ลงมาในกระมังเลยนะ ก่อนเราจะทำอาหารเราก็ล้างมือให้สะอาดเลยค่ะ เราได้น้ำเกลือมาแบบนี้แล้วค่ะ ให้เราค่ะ ค่อยๆใส่ เราจะไม่ใส่ทีเดียวนะ ให้เราค่อยๆใส่ค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำเกลือลงไปแล้ว ให้เพื่อสังเกตดูเลยค่ะ ว่าเขาเริ่มกระจายออกจากกันอีกแล้ว ไม่เหนียวเป็นก้อนนะ ให้เรานวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าทำลูกชิ้นปลากายถามว่าเหนื่อยไหมหรือว่าถ้าเกิดเราทำในปริมาณน้อยอ่ะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเวลาเราตีเยอะๆแล้วเหนื่อยค่ะ กว่าจะเหนียวนะคะค่ะ หลังจากที่เขาแยกตัวแล้วเขาก็กลับมาหนืบอีกแล้วนะ ให้เราใส่ลงไปอีกเลยค่ะ ค่อยๆเติมนะ เราจะไม่ใส่ไปเลยทีเดียวค่ะ และหลังจากที่เราใส่น้ำเกลือลงไปแล้วสังเกตดูนี่เลยค่ะ เขาก็แยกตัวกันอีกแล้ว ให้เรานวดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเกาะตัวกันเป็นก้อนอีกค่ะ เมื่อเขาเกาะตัวกันมาเป็นก้อนแบบนี้อีกแล้วค่ะ เราก็เติม น้ำค่ะน้ำเกลือลงไปเลยค่ะทีนี้อุ๋ยก็จะเติมจนหมดเนาะอุ๋ยจะแบ่งใส่ประมาณสามรอบค่ะก็ให้เรานวดจนกว่าเขาจะเกาะตัวเป็นก้อนอีกค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะเริ่มเหนียวกับเกาะตัวกันเป็นก้อนอีกแล้วนะให้เราค่ะ ทำการฟาดลงไปเลยค่ะการฟาดนะจะทำให้ปลากายของเราเหนียวเลยค่ะ ฟาดลงไปแรงๆค่ะ ถามว่าเราจะฟาดไปถึงเมื่อไหร่นะให้เราสังเกตเลยค่ะเมื่อเราฟาดแล้วว่าเนื้อของปลากายเขาจะเงามากเลยค่ะนี่ถ้าเราทำเองนะเราจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าเนื้อปลากายของเขาจะเงานะเมื่อเราได้เนื้อปลาแบบนี้แล้วนะนี่ค่ะสังเกตนะเขาจะเงามากนี่ค่ะ นี่ แบบนี้เลยนะเงาเงาแบบนี้เลยค่ะให้เราค่ะเตรียมน้ำไว้หนึ่งกระมังเลยค่ะแล้วให้เรานำน้ำค่ะขึ้นตั้งเตาเลยค่ะ ใช้เป็นกระทะหรือใช้เป็นหม้อได้เลยนะอุ๊ยสะดวกที่จะใช้เป็นกระทะเนาะง่ายดีแล้วให้เราใส่นี่เลยค่ะใบมะกรูดลงไป เราให้เราค่ะปั้นลูกชิ้นใส่ลงไปเลยค่ะเราอยากจะปั้นรูปตรงไหนแบบไหนก็ได้เลยค่ะ หรือก็จะใช้แบบวิธีการขยุ่มใส่ลงไปนะ หรือว่าเวลาแกงออกมามันดูน่าทานดีค่ะ ขยุ่มใส่ลงไปเลยเราไม่ต้องปั้นเป็นรูปทรงนะ หลังจากที่เราปั้นจนหมดแล้วนะสุกแล้วนะเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ นี่เลยค่ะกับเคล็ดลับความเหนียวหนึบของลูกชิ้นปลากายและไม่คาวค่ะแล้วเราก็ตักขึ้นมาแล้วแช่ลงไปในน้ำเลยค่ะ เมื่อเราได้เป็นลูกชิ้นเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ให้เราค่ะ ตักขึ้นแล้วพักให้สะเด็ดน้ำด้วยค่ะแล้วถ้าเรายังจะไม่เอานำไปแกงนะให้เราค่ะ เก็บแบบนี้ค่ะสามารถเก็บไว้ได้ถึงสองอาทิตย์เลยค่ะให้เรานะ ใส่ในถุงค่ะถุงเย็นนี่เลยนะแล้วให้เราค่ะ แผ่เขาหน่อยนะอย่าให้เขาแบบเกาะกลุ่มกันเกินไปค่ะแล้วให้เรามัดปากถุงเลยค่ะให้เรานะ ไล่ลมออกค่ะแล้วก็มัดถุงให้แน่นแบบนี้เลยค่ะให้เราใส่ลงไปในกล่องแล้วใส่โปะด้วยน้ำแข็งค่ะเป็นวิธีการเดียวกันเลย แล้วเราก็ปิดฝาใส่ช่องแช่เย็นได้เลยค่ะช่องธรรมดานะสามารถเก็บไว้ได้สองอาทิตย์เลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ